โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเนยนะคะ วันนี้โค้ชเนยจะพาทุกๆท่านทำกรอบรีวิวสินค้านะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือนะคะใครอยากจะใส่หน้าตาตัวเองลงไปในรูปผลิตภัณฑ์สินค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนะคะจะใส่รูปตุ๊กตาน่ารักเก๋ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนนะคะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ ไอบิสเพนท์ มาก่อนนะคะ ใครที่เป็น Android นะคะ ไปที่ Play Store นะคะ ใครที่เป็น iPhone นะคะ ไปที่ App Store นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าต่างเป็นแบบนี้นะคะ ให้กดมาที่ตัวนี้เลยนะคะ ไอบิสเพนท์ ตัวนี้นะ เมื่อแตะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคนเนยออกก่อน เมื่อแตะมาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้เรานะคะมากดที่พู่กันตรงนี้นะคะ แกลเลอรี่ของฉันนะคะ เมื่อแตะมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอไฟล์งานเก่าของเราเป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนมองลงมาข้างล่างค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ จะไม่มีไฟล์งานเก่าตรงนี้นะคะ ให้มองมาข้างล่างค่ะ มีเครื่องหมายบวกสีฟ้าตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำนะคะ คือการเปลี่ยนขนาดภาพก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ขนาด 800 คูณ 800 ตัวนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ ให้เอานิ้วมาจิ้มนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ใครอาจจะไม่ขึ้น 800 เป็นแบบนี้ ใครอาจจะขึ้น 1000 คูณ 1000 อยู่นะคะ ให้แตะไปที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดลบนะคะ ที่แป้นโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็ใส่ขนาดใหม่เข้าไปค่ะ 800 นะคะ ทำทั้ง2ช่องเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดเครื่องหมายโอเคตรงนี้ค่ะ เมื่อเรากดมาแล้วนะคะ เราจะได้หน้ากระดาษของเราเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวโล่งๆแบบนี้นะคะ ให้เราเอามือบีบนะคะ ให้เห็นนะคะ ทุกด้านนะคะของกระดาษนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกมุมเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้มองขึ้นด้านบนค่ะ จะมีไม้บรรทัดนะคะ กดไปที่ไม้บรรทัดตัวนี้เลยค่ะ เมื่อแตะมาแล้วนะคะ ให้เลือกไม้บรรทัดอันนี้นะคะ จากนั้นให้กดมาที่หน้าจอที่โล่งๆ1ครั้งนะคะ เราจะทำการดันนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ขึ้นมาไว้จุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ โดยการที่แตะตัวกลางอันนี้นะคะ แล้วเราก็จัดนะคะ จัดขอบของเขานะคะ ให้มันได้นะคะ เห็นเส้นสีแดงตรงนี้ไหมนะคะ ให้เงานะคะ วางเส้นสีแดงพอดีเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราจะมาตีเส้นกันนะคะ โดยการที่ตีจากแนวนอนก่อนนะคะ ข้างล่างกับข้างบนนะคะ วิธีการตีนะคะ ให้กดมาที่พู่กันค่ะ เราจะไปเลือกหัวแปรงก่อนนะคะ เลือกแปรงสีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเลือกนะคะ ปากกาหัวจุ่มนะคะ แบบแข็ง แตะไปเลยค่ะ แล้วเราก็เก็บเครื่องมือลงนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราไปเลือกสีนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำ โค้ชเนยก็จะเลือกสีดำนะคะ เก็บเครื่องมือลง แล้วเราลองมาขีดเส้นดูค่ะ โอเคไหมนะคะ ได้เส้นแนวนอนแล้วนะคะ 1 เส้นนะคะ เส้นที่2นะคะ แนวข้างล่างนะคะ แนวนอนข้างล่างนะคะ ถ้าเราต้องการเอาขึ้นไปอีกก็ลบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้เส้นแนวนอนนะคะ เส้นบนกับเส้นล่างแล้วนะคะ โค้ชเนยจะเว้นเส้นล่างประมาณ2ช่องนะคะ ข้างบน1ช่องนะคะ เพื่อที่จะมีพื้นที่เหลือตรงนี้นะคะ เอาไว้ใส่เบอร์โทรข้อความนะคะ ทีนี้เราจะตีแนวตั้งนะคะ แนวตั้งอีก2เส้น ให้เรานะคะจิ้มมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนไม้บรรทัดเป็นเส้นโค้งมานะคะ หมุนมาโดยที่ให้เส้นตั้งฉากตั้งตรงเป็นแบบนี้นะคะแตะมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็หมุนเขาขึ้นนะคะ จนเขาตั้งฉากเป็นแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรับนะคะ ให้เขาอยู่กึ่งกลางนะคะ ลากตัวกลางมาค่ะ แล้วเราก็วางแนวนะคะ ให้พอดีนะคะ ให้ได้พอดีกันนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ จะทำตีเส้นแล้วนะคะ ข้างซ้ายนะคะ ถ้าใหญ่ไปกดลบนะคะ ลูกศรข้างบนนี้นะคะ กดย้อนกลับ อีกข้างหนึ่งค่ะ เมื่อได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เก็บไม้บรรทัดค่ะ โดยกลับมากดที่เดิมค่ะ ไม้บรรทัด อันนี้นะ แล้วก็กดลบไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็จิ้มมาที่หน้าจอโล่งๆนะคะ ตอนนี้นะคะได้เป็นหน้าจอเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการลบนะคะ เส้นตรงนี้ออกนะคะ โดยที่เลือกพู่กันตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นยางลบ กดที่พู่กันค่ะ แล้วก็เลือกยางลบอันนี้นะคะ แล้วเราก็มาลบกันค่ะ เราก็สามารถขยายภาพเรานะคะ ให้กว้างๆได้นะคะ โดยเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ กางออก ตรงนี้ปรับหัวยางลบเอานะคะ ตรงนี้นะ เส้นนี้ ถ้าเรามองไม่เห็นไม่ชัดนะคะ เราก็มาลบเขาออกนะคะ เราก็ลบไปเลยนะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ อย่าลบ ลบให้มุมเขายังอยู่นะคะ มุมที่เขาตัดกันนะคะ ยังอยู่ เดี๋ยวเวลาเรามาเทสีนะคะ ถ้ามุมเขาไม่อยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้เนาะ สีก็จะทะลุเข้ามาข้างใน ลบไปเลยนะคะ ข้างล่างด้วยนะ ค่อยๆลบไปนะคะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งนะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ ก็บีบเข้ามาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้กลับมาที่ layer ตรงนี้ค่ะ กลับมา layer นี้นะคะ layer ที่1 แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกอันนี้นะคะ เราจะทำการเพิ่ม layer ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกอันนี้ค่ะ ยางลบนะคะ เปลี่ยนเป็นพู่กัน แตะพู่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราจะมาเทสีนะคะ กดมาที่สี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ เลือกสีม่วงค่ะ แล้วก็กดเก็บเครื่องมือค่ะ เครื่องมือนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ มากดที่พู่กันอันนี้นะคะ เลือกถังสีค่ะ แล้วก็เอานิ้วเรานะคะ มาแตะที่โล่งๆตรงนี้นะคะ เราก็จะได้สีม่วงเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้กรอบรูปของเราสวยๆนะคะ เราก็จะมาเพิ่มนะคะ ประกายกรอบของเราขึ้นนะคะ กดมาที่ layer นี้ค่ะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ เพิ่ม layer นะคะ เราจะไม่ทำงานซ้ำ layer นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดตัวนี้นะคะ ถังสีเป็นพู่กัน แล้วเราก็มาเลือกสีตัวนี้นะคะ ลองจะใช้สีอ่อนๆดูนะคะ ถ้าเราใช้สีพื้นเข้มนะคะ เราก็จะมาเล่น ตรงนี้นะคะ เก็บเครื่องมือไป แล้วเราก็มาเลือกหัวแปรงอีกทีค่ะ พู่กันนะคะ โค้ชเนยก็จะใช้ airbrush นะคะ airbrush หัวฟุ้งๆนะคะ ละออง L นะคะ เสร็จแล้วเก็บเครื่องมือลงค่ะ อันนี้นะ แล้วลองมาปาดดูเห็นไหมคะ เราจะทำลูกเล่นนะคะ ให้กรอบรูปของเรานะคะ มีมิติขึ้นมานะคะ ถ้าใครใช้พื้นเข้มนะคะ สีแรกเข้มนะคะ สีที่2ก็ใช้สีอ่อนนะคะ ถ้าใครใช้สี สีอ่อนนะคะ สีที่มาทำเป็นลูกเล่นนะคะ ละอองตรงนี้นะคะ ก็ใช้สีที่มันเข้มนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะไปเอาตัวผลิตภัณฑ์ของเรามาวางแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โค้ชเนยจะต้องพามาลบกรอบนะคะ เห็นกรอบตรงนี้ไหมนะคะ ยังเป็นสีดำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลบกรอบสีดำตรงนี้ออกนะคะ วิธีการก็คือมาที่ layer ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่ layer ที่ 1 อันนี้นะคะ แตะกลับมาที่ layer ที่ 1 แล้วก็กดเพิ่ม layer เครื่องหมายบวกอันนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ layer ที่ 2 สังเกตนะคะ สีฟ้า ให้มากดตัวนี้ค่ะ หัวลูกศรทิ่มลงมาข้างล่างตัวนี้นะ ให้สังเกตตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เมื่อกี้เทา ตรงนี้ก็มีหัวลูกศรขึ้น แล้วเราก็จะไปทำการลบขอบนะคะ เก็บเครื่องมือลงนะคะ เห็นขอบดำๆตรงนี้ไหมคะ เห็นไหม โค้ชเนยลบออกไปแล้วนะคะ เราจะไม่มีขอบสีดำตรงนี้แล้ว เกลี้ยงแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็มาที่ layer ที่ 2 นะคะ เราจะไปเพิ่ม layer ค่ะ ให้มาแตะที่ layer ที่ 4 นะคะ layer สุดท้าย กดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็มาที่กล้องถ่ายรูปนะคะ เราจะไปหยิบผลิตภัณฑ์ตัว Reserve ของเรามานะคะ แตะที่ขีด3ขีดแนวนอนข้างบนค่ะ แล้วก็ไปที่คลังภาพนะคะ หรืออัลบั้มของเรานะคะ ไปที่แกลเลอรี่นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ใครที่ไม่มีนะคะ ก็เอาของโค้ชนะคะ ที่วางส่งลงหน้าห้องนะคะ ตัว Reserve นะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ทำการขยายเขาค่ะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันวางไม่ได้ตำแหน่งนะคะ ยังสั้นๆ เราต้องการให้เขายาวขึ้นนะคะ ให้สังเกตตัวนี้นะ ตัวนี้ค่ะ เครื่องหมาย4ทิศนะคะ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะ แตะไปเลยข้างล่าง แล้วก็กดรูปแบบมุมมองนะคะ แล้วเราก็สามารถดึงจุดตรงนี้นะคะ ขยายออกใหญ่ได้นะคะ ยาวได้นะคะ เฉียงได้เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอาเขามาวางนะคะ ลองจับมุมมองดูนะคะ เดี๋ยวนะ เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาจัดอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกไปค่ะ แล้วก็ยกเลิกนะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกค่ะ เพิ่ม layer นะคะ ขอเก็บเครื่องมือก่อนนะคะ เครื่องมือเขาไม่ยอมลงมา เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วกด เครื่องหมายบวกอันนี้นะคะ เพิ่ม layer นะคะ มาที่กล้องถ่ายรูปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะ เราจะกลับไปเอาอะไรที่แกลเลอรี่ก็แล้วแต่นะคะ กดไปที่รูปกล้องถ่ายรูปนะคะ ขีด3ขีดด้านบนนะคะ มาที่คลังภาพหรืออัลบั้มของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปหยิบ ของตกแต่งมาเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวโค้ชเนยจะเอา โค้ชเนยมาวางนะคะ โอเค นะคะ แล้วเราก็ย่อตัวเราลงมานะคะ เอามาวางนะคะ ถ้าอยากให้ตัวเราสูงนะคะ เราก็ขยายเขาขึ้น หรือไม่เราก็ใช้อันนี้เลยนะคะ เครื่องหมายสี่ทิศข้างล่างนะคะ รูปแบบมุมมองนะคะ เราบีบเขาอย่างนี้ง่ายกว่านะคะ แล้วลองวางดูนะคะ เราลองวางก่อน กดเครื่องหมายถูกไปยกเลิกนะคะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกกล่องมันไม่ได้นะคะ เราก็กดที่ layer นะคะ มาที่ตัวผลิตภัณฑ์ Reserve นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายสี่ทิศReserve เครื่องหมายสี่ทิศอันนี้ นะคะ เพื่อที่จะไปขยับเขานะคะ เหมือนเดิม ประมาณนี้นะคะ กดเครื่องหมายถูกไปนะคะ โค้ชเนยจะไปเอาถุง Reserve มาวางนะคะ ซอง Reserve กดเหมือนเดิมค่ะ ไปที่แกลเลอรี่นะคะ แล้วก็มา เอาตัวซอง Reserve นะคะ ซอง Reserve อยู่ไหนเนาะ ได้แล้วนะคะ กดมาเลยค่ะ แล้วเราก็ย่อเขานะคะ เอามาวางตรงนี้เห็นไหมคะ Layer Reserve เราต้องอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวโค้ชเนย เพราะฉะนั้นนะคะ เรากดถูกสีเขียวไปก่อนค่ะ กดยกเลิก แล้วเราก็มาแตะ ตรงนี้นะคะ แตะตรงนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ แล้วกดเครื่องหมายสี่ทิศ นะคะ แล้วก็จับซอง Reserve มาที่นิ้วค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วต้องการให้เขาเอียงนะคะ ก็กดเครื่องหมายสี่ทิศนะคะ กดลูกเล่นตรงนี้เอียง ถ้าไม่ได้ก็สี่ทิศอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบมุมมองนะคะ เอียงเขาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะ โอเค จะได้แล้วนะคะ ขอไปขยับตัวอีกหน่อยนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ มาที่ layer นะคะ มาที่กล้องนะคะ กลับไปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ ขีด 3 ขีดด้านบน มาที่อัลบั้มหรือรูปภาพนะคะ ที่เราทำการไดคัตนะคะ เอาไว้หมดแล้วนะ ทุกคนสามารถนะคะไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาคำว่า hot นะคะมาวาง มาได้แล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ยกเลิกนะคะ มาที่ layer ที่ 10 กดเครื่องหมายบวกนะคะ โค้ชเนยนะคะจะทำการ เอา new นะคะคำว่า new มาวางนะคะ มาที่ layer ขีด3ขีดข้างบนเหมือนเดิมค่ะ มาที่รูปภาพนะคะ โค้ชเนยอยากจะใส่คำว่า new อันนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราไปไดคัตน่ะ เห็นไหมคะ ไอตัวสีขาวๆอ่ะมันหายไป เพราะฉะนั้นนะคะ โค้ชเนยจะต้องมาระบายสีตรงนี้ก่อนนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกไปก่อนค่ะ ยกเลิกนะคะ กดเพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็สลับเขาลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ เป็น layer ที่ 13 นะคะ กดสีตรงนี้นะ เป็นสีขาวนะคะ สีม่วงนะคะ เลือกสีขาว เก็บเครื่องมือลง แล้วเราก็มาระบายสีนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอา new ขึ้นไปวางนะคะ กลับมาที่ layer นะคะ ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ layer 13 กดเป็นสีฟ้านะคะ มาที่เครื่องหมายสี่ทิศตรงนี้นะคะ ก็เอา new ขึ้นมาวางนะคะ แล้วเราก็บีบ new ให้เล็กลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกแล้วเราก็มาลบส่วนเกินนะคะ กลับมาที่ layer 12 นะคะ กดตรงแปรงนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นยางลบนะคะ โค้ชเนยก็จะมาลบนะคะ ส่วนที่เกิน ที่เราระบายเกิน เสร็จแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเอา QR code นะคะ กลับมาที่ layer 12 ตรงนี้นะคะ มาที่กล้องนะคะ ขึ้นข้างบนเลยนะคะ ขีด3ขีดแนวนอน ปัดโทรศัพท์ขึ้น มาที่อัลบั้มรูปภาพนะคะ ที่เราเซฟ QR code ของเราเก็บไว้นะคะ เลือก QR code ของเรามาค่ะ ทำการย่อ QR code นะคะ แล้วก็พาเขามาวาง กดเครื่องหมายถูกค่ะ กดยกเลิกนะคะ แล้วเราก็มาที่กล้องถ่ายรูปเหมือนเดิมค่ะ โค้ชเนยก็จะมาเอา ลายนะคะ รูปแบบ มาเอาลายหรือเบอร์โทรก็ได้นะคะ โค้ชเนยใช้ลาย แล้วก็พาเขามาวางค่ะ กดถูกนะคะ กดยกเลิกนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เพิ่ม layer นะคะ เป็น layer ที่ 16 แล้วนะคะ เราจะทำการพิมพ์ข้อความนะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เราจะใช้ยางลบเนี่ยตอนนี้เป็นยางลบอยู่ เราจะเปลี่ยนเป็นตัว T นะคะ กดมาที่ยางลบค่ะ แล้วก็เลือกตัว T ตัวนี้นะคะ แตะมาที่หน้าจอนะคะ ขึ้นว่าเพิ่มข้อความนะคะ กดเพิ่มข้อความ ลากตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็แตะมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไปใส่ ID Line ของเราเลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ โค้ชเนยก็จะใช้สีดำนะคะ ถ้าใครต้องการเปลี่ยนสีนะคะ มาที่รูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาย่อตัวหนังสือก่อนนะคะ ก็มาที่ขนาด แล้วก็มาย่อนะคะ ตัวหนังสือของเรา เดี๋ยวขอไปขยับลายอีกทีหนึ่ง โลโก้ลาย นะคะ ให้เขามาทางนี้อีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขอขยับเบอร์โทร ID Line ของเรานะคะ แตะมาที่ layer 17 สังเกตนะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไข layer ไหนนะคะ ให้เราไปแตะที่ layer นั้นนะคะ ให้เราไปแตะที่ layer นั้น โอเค วางลักษณะแบบนี้ได้แล้วนะคะ แล้วเรารู้สึกมันยังโล่งๆอยู่นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะเอาผลไม้มาวางนะคะ ก็มาที่ layer ที่ 17 นะคะ แตะมาที่กล้อง แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ ขีด3ขีดแนวนอนนะคะ มาที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ โค้ชเนยขอไปเอาผลไม้มาวางหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าตัว Reserve เรานะคะ ผลิตจากผลไม้นะคะ นานาชนิดเลย เอาอันไหนดี เอาอันนี้ก็ได้ เอานี้ดีกว่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบเขามาวางนะคะ ทีนี้มันสั้นใช่ไหมคะ เราอยากให้เขายาวนะคะ เราก็กดมาที่เครื่องหมายสี่ทิศตรงนี้นะคะ ข้างล่างสีฟ้า แตะมาที่รูปแบบมุมมองนะคะ แล้วเราก็ลากเขาออกมาทางขวา แล้วเราก็หด ย่อขนาดเขาลงนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ เก็บเครื่องมือลงซิ ใช้ได้อย่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขยับตัวผลิตภัณฑ์เราขึ้นไปหน่อยนะคะ ตัว Reserve นะคะ เราก็มาหากล่องตัว Reserve ของเรานะคะ อยู่ layer ที่ 6 แตะมาค่ะ แตะเครื่องหมาย4ทิศนะคะ มากดที่ตัว Reserve ขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ กำลังสวยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอขยับผลไม้อีกหน่อยนึง เราสามารถมาจัดได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาที่รูปแบบมุมมองนะคะ สามารถยืดเขาได้นะคะ โอเคนะคะ เราก็จะได้ของเราแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าใครนะคะต้องการพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมนะคะ ตัว Reserve นะคะ ตรงพื้นที่ว่างๆนะคะ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเผื่อเราไม่ต้องการพิมพ์นะคะ เราก็ เก็บไฟล์งานอันนี้ไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชเนยจะบันทึกนะคะ ให้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มตรงนี้นะคะ เราสามารถเก็บตรงนี้ไว้ได้ เพื่อที่เราจะมี ตรงนี้นะคะ ไว้ใส่คอนเทนต์ได้หลายๆนะคะ เซฟก่อนเนอะ มาที่ลูกศร หัวทิ่มลงตรงนี้นะคะ ไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็เลือกบันทึกเป็น PNG อันนี้นะ แล้วก็เลือก ลูกศรอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่นะคะ ถ้าเราได้ไฟล์งานแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องการใส่ข้อความตรงนี้เพิ่มเติมใช่ไหมคะ เราก็สามารถนะคะมาแตะตรงนี้ได้นะคะ ขีดสีฟ้าตรงนี้นะคะ จุดไข่ปลา แล้วก็เลือกคำว่าคัดลอกนะคะ แล้วเราก็จะมีไฟล์งานเก่าของเราเนี่ย เห็นไหมคะ เอาไว้ทำแล้ว แล้วเราก็จิ้มอันนี้ขึ้นมาเพื่อทำการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ Reserve กันนะคะ กดมาที่แก้ไขค่ะ แล้วเราก็ย่อหน้าจอลงนะคะ แตะมาที่ตัว T ค่ะ ตัว T อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาวางที่หน้าจอ เพิ่มข้อความก็กดมาที่เพิ่มข้อความ ลากเขาลงมานะคะ เราก็มาพิมพ์ตรงช่องอักขระนะคะ เราก็มาพิมพ์เลยค่ะ Reserve นะคะ ใช้พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดก็ได้นะคะ VE นะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็มา เลือกขนาดนะคะ ปรับขนาดให้เขาใหญ่ ลองวางดูนะคะ ใครจะเลือกฟอนต์ก็ได้นะคะ ก็มาที่ช่องฟอนต์อันนี้นะ ตัวอักขระนะคะ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์นะคะ เนี่ยค่ะ เลือกฟอนต์นะคะ เราสามารถมาใช้ฟอนต์ตามตัวอย่างอันนี้ได้เลยนะคะ โค้ชเนยใช้อันนี้แหละนะคะ แล้วโค้ชเนยก็จะมาเลือกสีนะคะ ก็มาที่รูปแบบ มาที่อักขระนะคะ โค้ชเนยก็จะใช้สีม่วงนะคะ แล้วก็ขอบสีดำดีไหม เดี๋ยวลองดู เลือกสีม่วงก่อน เลือกสีม่วง ขอบข้างล่างสีดำ จิ้มมาที่เส้นขอบนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราต้องการลดขนาด เราก็มาที่ขนาด เดี๋ยวนะ จัดวางให้ได้กึ่งกลาง เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่ประมาณนี้ก็ได้ ถ้าเราต้องการแล้วนะคะ ก็กดเซฟค่ะ มาที่ลูกศรนะคะ ชี้ไปทางซ้าย บันทึกเป็น PNG นะคะ แล้วก็กลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวรีวิวนะคะ สินค้าของเราแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ แล้วก็จะเกิดความชำนาญนะคะ เห็นไหมคะ เราออกมาสวยงามเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ